สวัสดีครับผมเมฆขลา ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเป็นเดือนครับซ้อมรอรายการครับ
ก็ อ๋อซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สละชีพครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่เมืองลบพี่ชูทรัพย์ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม 16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
52กว่าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรกองกอย
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยดุครับมวยเข่าเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปรอดูบนเวทีครับแก้เกมครับ
อ่า ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ เวทีส.สละชีพครับ
วันนั้นเราเจอกับ
เจอกับ ยอดหยกเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
ก็พลิกแพ้มาครับ
ออกไปพ่ายแพ้มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย50 โลครับ
50 โลถ้าเป็นปอนด์นี่ประมาณเท่าไหร่ปอนด์
ประมาณ110ครับ
อ๋อ110วันนี้ต่อย109
ครับ
แล้วอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาขาดครับ
คือแบบมาสบายๆเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม 100% ครับ
100%เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเลยป่ะ
ครับ มาแจ้งเกิดเลยครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ครับประมาณ
ประมาณ50 กว่าไฟต์ได้ครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ อ๋ออ่ะโอเคขอบคุณมากน้องชาย